วันนี้เรามาขับ Subaru Impreza นะครับ Impreza เออ อืม สวัสดีพี่หัวเขียว อืมโห มีแต่ซุปเปอร์คาร์เว้ย ไป โอ้อยากได้เหมือนกันนะอุ๊ย เยี่ยม โหในสนามดิฟเลยเนี่ยมัน โอ้โหโห โอเค เย้ โอเคได้สวย อืม เฮ้ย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 เกือบหลุดอือหือ ได้อยู่ เออ โอเค ตอนนี้เรา จะไปไหนต่อเนี่ย ขึ้นเขาเหรอ อืมเวียนหัวนิดนึงนะ โค้งไปโค้งมา โอ้โห เอ้ยไม่นะอือหือ no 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โคตรขรุขระเลยเส้นทาง อ่า เฮ้ยคันหลังมัน อืม ผมเชื่อว่ามันตามไม่ทันแน่นอนถ้าเราไม่พลาด อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง พูดถึงก็เอาแล้ว เฮ้ยไม่นะอืมสะกิดขัดขามันหน่อย ปะโถเอ้ยไม่น่าพูดเลย พูดทำไมเนี่ย แล้วทีนี้มันก็ตามมันยากแล้ว นี่เซอร์กิตเนี่ยวนไปวนมา อุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อ เฮ้ย สีส้มจี๊ดจ๊าด แพ้ไม่ได้ โอ้ย โอเค ไม่นะไม่นะไม่นะเออโถ่เอ้ย อ่าไฟนั้นแล้วแล้ว โอ้โห ดีจังแล้วเอารถมาถูกประเภทซะด้วย เก่งเหมือนกันนะเนี่ย พี่เยอะ ไอ้รถเราก็จะพังอยู่แล้ว ไม่เป็นไรมีชุดซ่อมอยู่ เอ้ย โอ้โห อืม อ๋อ เฮ้ย พี่ ไม่ผมแซงให้ดีๆพี่ อือหือ แซงมันลำบากจังเลย โค้งมันเยอะอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบละ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยแหละนี่แหละได้จังหวะแล้ว อืมไม่ยอมอืมอืม ก่อนที่ผมนั่งถ่ายนะเคยแข่งกับคนนี้มาก่อน พี่คนนี้ อุ้ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอ้ยากยากยาก ยากแล้วถ้าเราไม่ไปชนในรถเมื่อกี้นะ รถเมื่อกี้มันสวนมาแบบดื้อๆ อือหืออือหือ เอ้ยโอ้ยไม่มีจังหวะให้เลี้ยวเลยครับพี่ อ่ะ ไม่เป็นไรให้มันที่หนึ่งไป แต่รอบต่อไปเจอ แก้มือ อือหือทางอย่างนี้ โอ้โอ้โอ้หลุดหลุดหลุดเออ เรียบร้อยหลุด checkpoint เออ ไม่เป็นไร อือหือทาง เอารถมาถูกไหมเนี่ย เออ อุ้ย เราก็ตามมันไม่ทันอยู่ดีของเขาจะเอื้อ หนึ่ง ก่อนเขาเส้นชัยเสียหลักหนึ่งที อืม เฮ้ย สอง อือฮึ เอาไปชนพี่เขาทำไมเนี่ย ไม่เกี่ยวนะ อืม มีคนใดคนหนึ่งยังมาไม่ถึง ศูนย์ เหลี่ยม อ่ะ ด่านต่อไป อ้าว ไม่ใช่ อ้าว หมดแล้วเหรอ <laughs> นึกว่ามีอีกด่านหนึ่ง โอเค แข่งแมปเดียว จบ จบ อืม อ่ะ เปลี่ยน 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 โอ้ อืม โคเนอร์คิง คอนเนอร์คิง มันอ่านว่าอะไรวะ จริงๆมันอ่านว่าอะไร <coughs> มา วันนี้แข่งกันเยอะหน่อย เออ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ โอ้โห มีแต่รถดีๆทั้งนั้น อื้อหือ frame rate drop ด้วย เจอคนหมู่มาก เฮ้ย อืม เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่ทำอย่างงี้วะ โอ้โห กระโดดเว้ย ทำไมนะ แข่งอะใครแพ้หมดเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ ตรงนี้อันตราย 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 อืม อ่า ไปแล้วหนึ่งคัน อุ้ย โอเค ที่สอง นี่ แรมสอง แข่งกันสามรอบ วนไป เอาพี่ <laughs> อยู่ที่หนึ่งเฉย เฮ้ย อ่า โอเค สนามนี้เล่นบ่อย ชินละ ฮึม โอเค เดี๋ยวไม่เพชรแต่โอ้มาแล้ว มันมาแล้ว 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 รีบรีบรีบ อือแต่ก็ต้องระวังตรงนี้ โอ้โห รถมันชอบโดดอ่ะ เฮ้ย ทำไมนะ เฮ้ย อือหือ ต้องตามไม่ให้ทัน ภาวนาว่าให้เสียหลัก โอ้โอ้ย อ่า เรียบร้อย ไปแล้ว ขอพรสิ่งใดได้สิ่งนั้น เอ้ย อือหือ เออ เออ เจริญ รถพวกนี้ โอ้ พี่เอ้ย ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ อย่าโดด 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 เลี้ยวยาก เออ โอ้ ไม่ได้ว่ะ ที่สอง เวรกรรม เฮ้ย โดดเอ้ย แข่งใครแพ้หมดเลยวันนี้ ไม่ใช่วันของเรา <coughs> อิมเพรซ่าครับ ขับไปไหนวะเนี่ย รถมันชอบโดด เวรกรรม ทำไงดีวะเนี่ย อือ มา ด่านต่อไป อืม คำเดิมเลยแหละ สีส้ม จี๊ดจ๊าด แต่ อือหือ ล้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เออ ค่อยไปแก้ที่หลัง เออ ซ่อมให้หน่อย มา ด่านที่สอง ดูสิ ว่าจะ อืม พี่ปอช ตักเปีย <coughs> สอง หนึ่ง ไป เยี่ยม โอ้โห มีแต่รถซุปเปอร์คาร์ โอ้โห อันนี้มันตรงล้วนเลยนะ โอ้ย หวาดเสียว อันนี้ต้องเบรกให้ทันละ อึ๊บ ดื้อเลย โอ้ย ไอ โอ้โห เวรกรรม อืม เฮ้ย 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 โอ้โห รถมันเป็นอะไรวะเนี่ย อืม รถมันชอบกระโดดอะ เรื่องเรื่อง หรือรถมันเตี้ยไปวะ เตี้ยไปแล้วไม่มีระยะไอ้นี่อะ ของโชค เกี่ยววะ หรือไม่เกี่ยว หรือไง คือรถมันกระด้างอะ คือมันโหลดจนกระด้างเลยอะ ไม่รู้เกี่ยววะ อ้าว เอ้ย โอเค ที่สาม พี่เอ้ย ขับลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ไม่นะ อืม ไปแล้ว บ๊ายบายครับ มันต้องเล่นแบบนี้ มันถึงจะสนุก อือ ที่สองเหมือนเดิม <laughs> อะไรวะ โอเค เข้าใจ รถมันชอบกระโดด <laughs> อืม สิ แมปสุดท้ายนี่ยังไงเนี่ย จะที่โหลเลยวะเนี่ย อ่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย แล้วค่อยไปต่อ <laughs> ไอ้ part นี่มัน part ที่เท่าไหร่วะเนี่ย part เจ็ดป่ะ เจ็ด ใช่ไหม เราค่อยไปต่อกัน เจ็ดจุดห้า <laughs> เขียนไว้ทำไมก็ไม่รู้ เจ็ด เป็น part แปด part เก้าเลยไม่ได้นะ ต้อง หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า สามจุดห้า สาม part สามจุดห้า โรคจิต หนึ่ง ไป เอาไว้เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็น เป็น part แก้มืออ่ะ เป็น part แก้มือ แล้วกัน อุ๊ย อุ๊ย อือหือ ขับหัวไร้กันจริงๆ แต่ก็ <laughs> อย่าไปว่าเขาเลย เมื่อกี้ก็ทำไปละคันหนึ่ง <laughs> โอ้ อือหือ โอ้โห มันจะรอดไหมวะเนี่ยคันนี้ เฮ้ย ถนนน่ากลัวมาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ถนนในรถเราเนี่ย รถเรามันน่ากลัวมาก มันจะเด้งมาไหนก็ได้ โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย เวลามันเร็วแล้วมันเบาหวงเลยอะ เบาน่ากลัว เออ นั่นไง ได้อยู่ อะไรวะที่สองเดียว <laughs> ภายในที่สองล้วนๆ อืม พี่เอ๋ย พี่เอ๋ย พี่ เฮ้ย อือหือ รถตู้ เฮ้ย เดี๋ยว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 เข้าปั๊ม พี่ครับ อืมพันหนึ่ง เฮ้ย อืม เงียบเชียบไอ้นั่นก็ไปไกล โคตร เราอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยเอ้ยเราอยู่ที่สอง อืม พาร์ทนี้ชื่อว่าชื่อว่าอะไรเดี๋ยวที่สองแล้วกัน โอ้โหโอ้โห น่ากลัว น่ากลัวทางแบบนี้ เนาะเป็นชัย มา เอ้ยมันเข้าไปแล้ว อืมที่สอง <laughs> ไอ อืม โลตัส X X อะไรอะ โลตัส X อะไรทุกอย่างนะ อืม ศูนย์ ตกรอบ ทำไมล้อเราเป็นวงเป็นไฟอย่างนั้นวะนะบั๊กเหรอ หรือไง ไม่รู้เหมือนกันนะ ได้ตังค์เยี่ยม โอ้โหกินอิ่มๆ ไปดีกว่า